ท่านรองผู้อำนวยการและหัวหน้าฝ่ายงานที่เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นี้เรางดนะกล่าวสัมโม นียคาถาใน ในวันพระ
ผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรประธานในพิธีได้วางพานพุ่มเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ขอเรียนเชิญค่ะ ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ลำดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้า ปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายศุภฤกษ์ พายงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร ในนาม คณะผู้บริหาร คุณครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน โรงเรียนภัทรบพิตร ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลายาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระปรีชาสามารถ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ อย่างมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ พระราชกรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมศิลปาชีพ และการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ในถิ่นทุรกันดาร ล้วนเป็นที่ประจักษ์และจารึก อยู่ในดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าเสมอมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา อันยิ่งใหญ่ ทรงเป็นแบบอย่างอันประเสริฐของสตรีไทย และ ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ พระมหากรุณาธิคุณ อันแผ่ไพศาลนี้ ได้นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญวัฒนาสถาพรแก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งพระบรมราเดชานุภาพ แห่งพระบาทสมเด็จ พระบุรพมหากษัตริย์ราธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลคณะ โปรดอภิบาลบันดาล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงมีพระนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าแก่ปวงข้าพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิรัฐิติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลำดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายความเคารพ เสร็จพิธีแล้ว